เราไม่ได้เกลียดชังความเป็นพรรคอะไรทั้งสิ้นนะแต่สิ่งที่ต้องเอามาต่อสู้ก็คือ ความมั่นคงของชาติ แน่นอนต้องแก้เรื่องปากท้องเศรษฐกิจครับแต่ถ้าไม่แผ่นดิน คุณจะมาทำเศรษฐกิจอะไรอยู่บน ความสิ้นแผ่นดินนะแล้วมันก็เห็นชัดเจนเนี่ยทุกวันนี้เศร้าใจกับคนที่เสียชีวิตเสียแขนเสียขาสละชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาถามว่าทหารมีไว้ทำไมประชาชนหรือประเทศชาติต้องชดเชยให้เขาครอบครัวของเขา คนที่เสียชีวิต นะ พุ่งตรงชดเชยด้วยยศด้วยเงินเนี่ย ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแหละไม่มีใครอยาก แล้วต้องนึกถึงคนที่ บาดเจ็บและไม่สามารถกลับไปใช้สภาพชีวิตแบบเดิมเนี่ย ดูแลเขายังไงไม่ใช่ดูแลแค่พออยู่ได้ดูแลต้องชดเชยให้สาสมกับสิ่งที่เขาสละ เขาก็ต้องสบายตลอดชีวิตอ่ะ นี่กลับกลายเป็นว่ามานั่งถามด้อยค่าตัดงบ ใส่ร้ายให้ความเท็จ เรื่องแรกก่อนเลยนะ ถ้าสิ้นแผ่นดินก็ไม่มีด่านให้เปิดหรอก สิ้นแผ่นดินก็ไม่มีค่าไข่ค่าน้ำมันให้มาลดราคา สิ้นแผ่นดินก็ไม่มีเงินมาแจกหรอกจะ13,000เท่าไหร่ก็ไม่มีคนละครึ่งก็ไม่มีแผ่นดินก็ไม่มี งั้นลำดับแรกมันต้องมีแผ่นดินก่อนไม่งั้นคุณก็จะได้ เขมรปกครองประเทศจีนปกครองประเทศอเมริกาปกครองประเทศ เนี่ยก็จวนแล้วล่ะ ก็คิดเอาละกันว่าความสะใจของคุณเนี่ย แลกกับ คนรุ่นคุณจะต้องอยู่ถึงลูกถึงหลานนะ อยู่ได้ก็อยู่แล้วกันนะผมก็อีกไม่กี่ปีไงที่บอก